เห็นละ <laughs> มองหมา
อืม
จ้า เออนอนละนอนละ ซบละซบละ เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ ตอนนี้จ๋อกำลัง ซบพ่อแม็กโยมนะ เออเออเอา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 เอาเต็มที่ลูกเอาเต็มที่เลย
มันจะขึ้นมามันจะขึ้นมันจะขึ้นดิ มันจะมันชอบจะขึ้น
เอ้ย ลิงอ้วน เอาเอาลิงอ้วนเว้ยลิงอ้วนเก่าแล้วเว้ย เอ้ย
อือฮึ
ขันละเอาเอาขันละ <laughs> เออยืนขาดีๆเออนั่งนานมันจะเมื่อยเอง
เมื่อยแล้ว เราเราจะเมื่อยแล้วนี่เมื่อยแล้ว
<laughs> นี่ ไหนสวัสดีครับ จ๋า สวัสดีครับ เอ้ย
น่ะ
ลิงอ้วน ไหนวะ ลิงอ้วนเอ้ย ลิงอ้วนเอ้ย ทีหลังแม็กต้องหาที่เสียบ
ไม่นะ
ที่เสียบไม้เราเองก็จะคุยได้
มันแหละ
มันจะได้ยินชัดเลยโอ้โหขึ้นมานั่งตักเลยเออเอา
มันขึ้นยังไงชอบขึ้น
เอากลับไป เอ้ยนะเจริญพรบรรดาญาติโยมนะนะตอนนี้นะจ๋อ
ขาหัก
โอ้
เขากำลังจะส่งมาให้เขากำลังส่งมาให้ขาหนึ่งขาใหม่ขามาให้
อัศจรรย์เว้ยอืม อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีกำลัง
มันหักได้ไงวะ
ฮะ
ชึบชึบชึบ
ตกบ่อยเลย
อ๋อ
ขาเนี่ยมันหักกัน ขาล็อกมันข้างหลังมันหัก
โอเค นะเจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะตอนนี้ก็มานอนทับคุณโยมนะทั้งตัวเลยนะ อ่าเอาเกาให้หน่อยเอ้ยเกาสับมานอนด้วยเออ
ให้มันลงพลิกตัวไง
สักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่งนัก
<laughs> เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะในอ่า เอฟ ซี แฟนเพจแม็กขจอนะสามสิบสี่ท่าน นะแล้วก็ เอฟ ซี ในธรรมะสุขใจให้ปัญญาแปดสิบสองท่าน
เอาอะไรแล้วเหรออะไรแล้ว
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้นี่
เอาอะไรเมื่อกี้ คือเรียวเสร็จไปผมได้
<laughs> ผู้ติดตามเว้ยมึงกี่หมื่นกี่หมื่นนะ
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่ากูสี่แสนสามเว้ย
แต่ในเพจมันแค่หมื่นกว่าคนเอง
<laughs> นะ
ในนี่ในเพจเนี่ย
อืม
แต่เฟซบุ๊กสามหมื่นกว่า
นะเจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะตอนนี้ก็ มาอยู่กับท่านประธานจ๋อคนเดียวท่านประธานจ๋อก็เรานอนกับ เจ้าแม็กเท่ๆ นะไอ้วะ อืม <laughs> มันเคี้ยวมันเคี้ยว
จะลองให้นอนด้วยล่ะ นอนใต้จานนะ
นะละ จะนานนานลุกเนี่ย เดี๋ยวนอนแล้วก็ยาวเถอะเอง เอ้ยไหนวะ เอาเอาเสียงหมา เจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ตอนนี้ลูกเณรยังไม่มาโยมยังไม่ตื่น ยังไม่ทรงพระเสด็จตื่นคุณโยม
บรรยายธรรมโดยเจ้าวาด
นะ <laughs>
ท่านผู้บรรยายวะบอกให้ผู้บรรยายพระครูประหลัด
เออ <laughs> นะเจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนั่งเท่ๆอีกแล้วถูกหวยไม่จ๋อนะถูกแดกคุณโยมดูดูสภาพจ๋อนั่งนะ <laughs> สภาพอย่างนี้นะถูกแดกนะทั้งตะแม็กด้วย <laughs> เจ้าขี้อ้อนนะสาธุ อ่านิ่มเออให้นิ่มมามานั่งให้จ๋อเกาดีกว่าเออเร็วเร็วเร็วนิ่มมา
เออมาเลยเว้ยมาเลย
จ๋อนอนรอแล้วเร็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 ว
เร็ว
เร็ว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 มาจะตังซื้อไก่อะไรอีกแล้วโอ้ย ยังมีตังซื้อไก่อะไรอีกอ่ะ เองมามาเล่นกระจ๋อนี่มา
ไปเอาข้าวมาแล้ว
อืม เออตรงนี้ก่อนนะ นอนสบายสบายนะเพื่อนนิ่มมาไม่ยอมมาดูแลจ๋อคุณโยมแต่โยมก็เริ่มรู้จักนิ่มมานะว่าเออนิ่มมาหาจ๋อ
นาเดชน์เนาะ
เออณเดชน์ณเดชน์น้อยณเดชน์น้อยแห่งจังหวัดสระบุรีนะมาแล้วคุณโยมนี่ณเดชน์นั่นณเดชน์
นาเดชน์ ไป ไปเกาจอเออ
นี่เว้ยหน้าตาหล่อเหลาเอาการคุณโยมณเดชน์
ไปนั่งข้างอาจารย์นู่น
นะ มาไม่นี่มานั่งข้างกันแล้ว
ไปไปจุ่มน้ำทำไม
มามานั่งหลังข้างหลังจ๋อ อย่าไปใส่น้ำแบบนั้นมากเดี๋ยว
ลาดน้ำออก
เดี๋ยวจ๋อมันจะตื่น
ตื่นมาตัวสวัสด
มันจะสวบเจ้าอาวาส
มันไม่ชอบมันชอบน้
อืมอ่ะ
เอาเอา
โห
นี่
มันจะ
ณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์
นี่ณเดชน์เกาให้คนโยมณเดชน์เอาหวีชุบน้ำแล้วก็ มาหวีให้จ๋อนะเพื่อเป็นการไล่ขนไล่อะไรต่างๆคุณโยมจ๋อก็นอนยิ้มด้วยความสบายใจนะว่าโอ้ยวันนี้มีบุญมีวาสนานะที่มี เจ้าชาย แห่งจังหวัดสระบุรีนะเจ้าชายแห่งจังหวัดสระบุรีหรือเรียกง่ายๆว่าณเดชน์นิ่มเออมาเกาให้จ๋อคุณโยมเอ้ยนะ
เหี่ยวใต้
วาสนาจ๋อดอกนี่เนี่ยโยมคนนี้ไม่ไม่ไปไม่ไปหวีให้ใครง่ายๆนะโยมนะนี่นะ โอ้โหมาหวีให้จ๋อนี่แสดงว่าจ๋อไม่ธรรมดาโยมปกติก็จะหวีให้แต่ผู้หญิงคนโยมอ๋อไม่ใช่
อีก
อันนั้นขี้หลีเนาะเออคนละอันกัน
แล้วอีกแล้วอีกแล้วครับท่านระวังอีกแล้วครับท่าน อีกแล้วครับท่านอีกแล้วครับท่าน
เอ้ยหวีเบาหวีเบาโอ้โหจ๋อนอนเคลิ้มเลยคนโยมนอนเคลิ้มเลยโอ้โหดูสิ
นาเดชน์นะครับผมพระเต็มคอนะครับ
ณเดชน์แห่งสระบุรีโยมเอ้ยนะ
พระเต็มคอ
เนี่ย พระเต็มคอ นะ <laughs> พระเต็มคอกระดอเต็มเอวโอ้ยไม่ธรรมดานะโยมเอ้ยนั่นนั่นนั่นมีการยึกเนี่ย <laughs> เอ้ย
ไม่ทำหรอกมันทำตรงนั้น
จ๋อเกาคันเฉยนิ่มสะดุ้งโยมสะดุ้งทันทีนะโอ้โห นอนสบายสบายเห็นไหมโยมนอนสบายสบายเลยเนี่ย นิ่มเขาหล่อนะคุณโยมนะ หล่อจนแบบโอ้ยหาใครในโลกใบนี้เทียบไม่ได้เลยใช่ไหมนิ่มเฮ้ย ธรรมดาที่ไหนนะก็จะมาขอตังไปซื้อโครงไก่อ่าแล้วก็ไปสับใส่ข้าวเอามาให้หมานะคุณโยมนะเนี่ยนิ่มเป็นคนดีมากคุณโยมนะคนดีมากถือว่าซื้อจักรยานให้นี่คุ้มจริงๆคุณโยมนะ ช่วงหลังๆนี้รู้สึกไม่ค่อยจะตื่นมาช่วยดูแลกวาดปัดกวาดอะไรเท่าไหร่นะคุณโยมนะนะไม่รู้ไป ติดหญิงที่ไหนหรือเปล่าไม่รู้ นิ่มได้มาช่วยกวาดลานวัดไหมครับ ฮะ นั่นโยมเอ้ยขี้เกียจโยมเอ้ยวัดวาไม่ค่อยมาช่วยกวาดแล้วลืมวัดลืมวา
เดี๋ยวเดี๋ยว อีกแล้วครับท่านอีกแล้ว
นาเดชของเรา
เดี๋ยวครับท่าน
นะ ไหนไหนไหนคันตรงไหนแล้วคันตรงนี้เหรอโอ้ยพี่นิ่มหล่อนะครับนู่นโยมบอกพี่นิ่มหล่อนะครับเนี่ยธรรมดาที่ไหนอะหล่อโอ้ยหล่อมันจ๋อเลยแหละอืม
อย่าไปคิดเยอะ
หายเดี๋ยวครับท่าน
นะ อ้าว
ลุงห้าม
เอาหล่อเหมือนเหมือนณเดชน์เหมือนเดิมก็ได้อ่าหล่อเหมือนณเดชน์เหมือนเดิมก็ได้อ่าอ่า โอ้
พูดไปดีทั้งมวลนี่ไหม
นะก็ถือว่านิ่มก็หน้าตาดีนะโยมนะนะก็
อาจารย์แค่นั้นบอกอีกนะ
อ่าหล่อเกือบเท่าเกือบเท่าพับสุกนะโยม
พูดเยอะครับท่าน
อาจารย์แค่บอกงั้นเอาน้ำสุกเหรอ
เฮ้ยมึงจะเอาน้ำมาใส่อะไรจ๋อก็วุ่นวายเอาละโอ้โห
มันไม่กล้าหรอกมันชอบ
เอาแล้วแต่เอา
ผมผมหวีมันอยู่
นี่เป็นไงเรา
อ๋อธรรมดาที่ไหนล่ะ นี่แล้วหน้าหนาวด้วยเอาหวีเอาเอาน้ำใส่โอ้ไอ้นี่หาแต่เรื่องหาแต่ราว
มันไม่กัดวันนั้นหวีมันอยู่
อ๋อ อ๋อนั่นมันวันนั้นนี่วันนี้เนี่ย
ให้ ให้หลวงตาเชิดมาไลฟ์สดอยู่
นะ ไม่ค่อยแน่ใจกู นั่งห่างๆดีกว่า กระโดดหนีทัน เอ้ยนอนสบายคนเดียว
ทำแปลกๆแล้ว
สบายนะ ดูเออเอาน้ำมาหวีให้ธรรมดาเป็นการอาบน้ำอีกอีกแบบหนึ่งคุณโยมนี่คือต้องมีพี่นิ่มเท่านั้นนะคุณโยมนะต้องพี่นิ่มเท่านั้นถึงจะทำแบบนี้ได้เนี่ย คือ
ไม่มีชมพูให้มันเนาะ
เขาเป็นคนที่รักจ๋อคุณโยมนะ
แต่ไปจับมาที่ที่นี่มันโดนกัดจอกัดนี่แหละ
เออดูทีโยมเอาจุ่มน้ำโอ้โห ช่างกล้าเออจ๋อนอนสบายคุณโยมเอ้โคตรแน่นอนจริงๆนี่ โอ้ใส่หมวกสีส้มเลยโยมเอ้ยเข้าวัดเข้าวาใส่หมวกดูหัวมะกะล้านเลยเนี่ยเออเข้าวัดเข้าวาก็ไม่ใส่หมวก เออเดี๋ยวตัดผมนะเดี๋ยวอาจารย์ตัดให้
ไอ้เหี้ยตัด
อ่า
อันนี้ไม่ใช่ในวัดครับ
เอานี่ก็ในวัดเหมือนกันไอ้นี่
อันนี้กง
นี่เขตวัดเหมือนกัน
ในกรงไอ้จอ
อ๋อในก็มาจ่อ
นาเดีย
ณเดชน์แห่งสระบุรีคุณโยมนะหมูจ๋อจะได้ตัวหอมๆใช่คุณโยมนี่เอาจุ่มน้ำแล้วก็หวีขนจ๋อนอนสบายคุณโยมนี่ธรรมดาที่ไหนคุณโยมดูดิแล้วนั่งไกลด้วยนะคุณโยม ขยื้อสุดแขนเลยนี่ก็นั่งใกล้ๆจ๋อสิเออ
มันสวบขึ้นมา
เอามาสวมขึ้นมา
แต่แรกเคยโดนแล้วแต่แรกเคยเลือดเฉย
นะ
ไม่เคยเลยไม่เคยเลย
นิ่มเคยโดนกัดหรือยัง
เคยไปจับมันแล้วไง
อ๋อเคยไปจับมันครั้งหนึ่งแต่ อ๋อไอ้วันที่ไปจับไอ้จ๋อเหรอ
นั่นแหละ
อ๋อเนี่ยคุณโยมนี่คนคนที่จับจ๋อใส่ถุงคุณโยมดูหน้าไว้นะ
ไม่ทำอะไรไม่เอาทุกวัน
โอ้โหไม่ได้ทำอะไรโยมไปช่วยจับปากถุงโดนจ๋อกัด ทะลุถุงใส่มือเลยโยมโอ้ยเราก็ว่าเป็นอะไรอุ้ยอย่างแรงเลยโยมนะ เออทีแล้วจ๋อยิ้มไม่ทันกัดอ๋อณเดชน์กับจ๋อคู่จิ้นนี่ยมตั้งให้อย่างดีเลยณเดชน์กับณกับจ๋อคู่จิ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
<laughs> โอ้โห ธรรมดาคนโยม นะพระนี่เต็มคอนะโยมนะ เวลาไปโดนรถชนมานี่ไม่รู้องค์ไหนจะช่วยกับโยมเอ้ย <laughs> เยอะเกินไป
เงียนกันเลยเหรอ
นั่นเนี่ยกันว่าโอ้ยมึงแหละเฮ้ยกูนี่แหละมึงนะ
อีกแล้วครับท่าน
ใช่ที่ตรงนั้นจะจับ
เออมีใครช่วยซะรถชนตื้ม
อีกแล้วครับท่าน
<laughs> นะณเดชน์ของเราโยมเนี่ยณเดชน์
น้ำราดมันเลยเปล่า
ณเดชน์แห่ง หนองยาวใต้โยมณเดชน์ เออโอ้ยดูจอนอนหลับสบายเลยคุณโยมเห็นไหมเนี่ยจอนอนหลับสบายเลยนะ นี่นิ่มชอบอาบน้ำให้จ๋อ <laughs> เออ โยมนี่ละหมด เออเนี่ย นอนหลับสบายเพราะว่ามันเป็นน้ำคุณโยมให้เขาเกิด
โอ้ หูเริ่มกระดิกเลยนะ
อ่าเหมือนกับว่าแล้วนี่จ๋อเขาจะได้เย็นสบายนะโยมนะ
หูเริ่มกระดิกเลย <laughs> ยับพี่
ไม่หรอกจ๋อไม่กัดหรอกนะจ๋อเนาะเพราะว่านิ่มนิ่มมาทำให้ด้วยความรักคุณโยมนะนิ่มมาทำให้ด้วยความรัก เนี่ยไม่มีเอาไม่มีเอาหวีขั้วหัวไม่มีเอาอะไรนะโยมนะมาลูบมาทำให้อย่างดีเนี่ย เนี่ยคนโยมนะคนหน้าตาดีแล้วจิตใจดีอย่างเงี้ยมีที่ไหนในโลกอีกนี่โยมไม่มีแล้วคน
อีกแล้วครับอีกแล้วครับท่าน
วันนี้นิ่มน่าจะโดนสักเขี้ยว
ไม่โดนหรอกไม่โดน
เสร็จแน่ๆเสร็จแน่ๆ
อยู่เฉยอยู่เฉย
เออ เอาละเอ้ย
เฉยอ่ะมองจออยู่เฉย
อ่าฮะอุ้ยนอนสบายเลยเว้ย
มึงกัด มึงกัดกูล่ำให้
อาจ๋อหงายท้องหน่อยลูก โอ้โหนอนท่าเดียวเลยคนโยม
นอนหงาย
นอนท่าเดียวเลยอ่ะหงายแล้วหงายหงายหงายเออเห็นไหมล่ะโอ้นิ่มสั่งได้นะโยมดูนิ่มสั่งได้นะ โอ้โห ธรรมดาที่ไหนโยม นิ่มสั่งได้นะ
มึงจะสวบกูนะมึง
นะจ๋อนอนสบายคุณโยม
นอนหลับซะเดี๋ยวกูอาบน้ำให้
เออ เออนั่นแหละ
เออ
นี่ ตอนมากับหลวงตากระโดดทันค่ะเออกูล็อกไว้ครับนี่
เออเอาอย่าอย่า
ว่าแล้วว่าแล้วเนี่ย
กูไม่เล่นอยู่เฉย อาจารย์ดิ
อะไร
ไม่เล่นเลยไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง เอออ่ะนอนลงนอนลงนอนลงเออนอนลง
ใจเย็นนอนนอนนอน กูไม่รู้เรื่องกูไม่รู้เรื่องอย่า
ว่าแล้ว
เออ อาจารย์นู่นอาจารย์นู่นเลย
ล็อกคอไว้ทัน
เดี๋ยวจะ
แต่ว่านี่นี่ไม่ได้รังแกนะโยมนะด้วยความ ที่จ๋อเขา น่าจะเย็นเพิ่ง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 รู้ตัวว่าว่าเขาเอาเอาน้ำจุ่มหวีคนโยม ไอ้แม็กยังถอย
รู้แล้ว ไม่ล็อกไปล็อกคอไปเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะ
เออ เออ
ไม่ทำล็อก
ถามเมื่อกี้นี่อาจารย์ล็อกคอ
พี่นิ่มเราตกใจคุณโยมโอ้ณเดชน์ของเราโอ้โห
หยุดหยุดเกาแล้วก็นอนแล้วหน่อยไม่ให้เกาอีก
จริงณเดชน์ไม่น่าตกใจนะณเดชน์เนี่ยณเดชน์เพื่อนจ๋อคุณโยมนะณเดชน์เพื่อนจ๋อโยมดูเวลาเขานั่งหวีคุณโยมห่างไกลกันโอ้โหเกือบสามเมตรคุณโยมเฮ้ยมันนั่งใกล้ๆก็ได้
อืม
โอ้โหรักจ๋อไงนั่งไกลจังเลย
มันสวบเอา
โอ้ นั่งไกลเลยคุณโยมแม่ เอา
ทำคลิปลงเฉย
หน่วยหน่วยกล้าตายคุณโยม รู้ภาษาน่ารักจริงยิ้มทีวิ่งกระจาย อย่ารอทั้งพระทั้งโยมคุณโยม
มีบอกว่าพระเต็มคอก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วบอก
หวีหวีแหวนก่อนหวีแขนก่อน
อืมมีแหวนมีแขนเออ นั่งสบายสบาย นี่ นั่งสบายสบายคุณโยม
หนาวไหม
เออหนาวไหม
ไม่หนาวหรอก
เออ
เดี๋ยวน้ำราดแล้ว
ไอ้ยา
แล้วว่าขันให้แล้วนะ
ขันเฉยๆนี่มีการยึกหนีละเอาเอา
นั่งคอยแล้วเอาดิ
อืม อ่ะหวีดีๆสิโอ้ อืม
ไปแล้ว
นาเดชมาเอาวีก่อน
ณเดชน์ของเราคนโยมณเดชน์เนี่ยก็อนุโมทนานะโยมแม่สุภาพรบนสอนนะที่ซื้อรถจักรยานให้นิ่มนะนิ่มเป็นเด็กดี
หวีก่อน
นะ ก็มาช่วยวัดช่วยวาคนโยม
อย่ายิ้มนะมึง
แต่บางที พระหรือหลวงตาเชิดหยอกนิดหน่อยไม่ได้โยมโอ้โหคู่กัดหลวงตาเชิดเลยนะเนี่ยบอกว่ารักหลวงตาเชิดมากเลยว่างั้น ใช่ไหม
แขนออก
นาเดชน์ นาเดชน์มาอาบน้ำให้จ๋อ เนี่ยที่เรียนนาเดชน์ชอบยิ้ม
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> ก็ อาบวิธีนี้คุณโยมไหมจุ่มน้ำเสร็จแล้วก็หวีให้ นะก็จะเหมือนกับเป็นการอาบน้ำในส่วนหนึ่งคุณโยมเพราะว่าไม่สามารถจับจออาบน้ำได้คุณโยมนะ นี่มันก็จะเป็นหน่วยกล้าตายมาประมาณนี้คุณโยมนะหน่วยเสียงเขี้ยวเสียงฟันนะ <laughs> เจ้าครับ เออ
มันบอกกำลังเคิม
เนี่ย
เออ
จะบอกกำลังเพลินเหรอ
กำลังเคิมกำลังเคิม
กำลังเคิม
เออ หวยออกหกหนึ่งว่ะ <laughs> นิ่มพระเยอะอย่ากลัวกัดไม่เข้านั่นโยมยังบอกเลยว่าไงกัดไม่เข้านิ่มลองดูไม่จริงไม่เข้าหรอก
ไม่เข้าหรอกจะเข้าจริงๆ
อ้าวไม่เข้าหรอกไม่เข้าจริงๆอะไร
มันพูดยังไงวะมันก็ลองแต่เขาจริงๆ
ไม่เข้าหลอกๆใช่ไหม
อืม
เออแต่เข้าจริงๆ
นาเดชน์เกาให้นาเดชน์อาบน้ำให้จ๋อเว้ย
โอ้วันนี้ไม่ธรรมดาคนโยมวันนี้ไม่ธรรมดา
มีโอกาสนะนี่ จ๋อดิ
โอ้โหเชื่องโยมนั่งแบบเชื่องเชื่องเลยนะ นั่ง โอ้โหนิ่งเลย นิ่งเลย รักแบบห่างๆระยะทางหนึ่งร้อยเมตรวะ ดูนั่งถ้าไกลโยมยื่นมาหวีจะสุดแขนนะดูดิโอ้โห
โอ้คันนี่
อ่า
โอ้คัน
เออเออนะดีแล้วมันจะได้เป็นเกินการเหมือนอาบน้ำไปในตัวคนโยมนะใช้หวีแล้วก็ชุบน้ำเอา เพราะว่าบางทีทำอย่างอื่นจอดนะ ก็จะ <coughs> หงุดหงิดง่ายคนโยมนะ ใช่คุณโยมนะยังดีทำบ่อยๆคุ้นเคยน้ำไม่กลัวน้ำแล้วเก่งใช่คุณโยมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเจอน้ำเจอท่าวิ่งหนี
นี่
โอ้โห
แกเข้าใกล้ๆก็ได้หรอก
อืม อนุโมทนาคุณโยมอ่าวิริยานาทนันนะส่งดาวให้จ๋อห้าสิบดวงสาธุนะนี่มาอาบให้หลายครั้งแล้วค่ะมากับหลวงตาอ๋อ อ่านี่เป็นคนดีนะโยมนะนะ แล้วนี่ทำไมต้องใส่หมวกอะลูก ฮะ
มันร้อน
นี่อยากหัวล้านเหรอเขาบอกว่าถ้าใส่หมวกมาวัดเนี่ยหัวล้านนะลูก อืม เออ เดี๋ยวดูนั่นหัวล้านน่ะ
ยิ้มเรียกณเดชน์สุดหล่อเนี่ยยิ้ม
อืม เออ <laughs> ท่านั่งพร้อมสวม
เคิม
<laughs> เจริญพรคุณโยมสุมามันสเปซสบายดีเนาะสาธุ
โอ้ย
โอ้
ครั้งล่าสุดคุณโยมสุมามันสเปซนะได้มาประเทศไทยก็ได้แวะมา ทำบุญนะกับวัดหนองยาวใต้ก็อนุโมทนาด้วยนะนะ พระรอดครับแต่พี่นิ่มไม่รอดนะครับ <laughs> ก็น่าจะประมาณนั้นนะคุณโยมพบสุขก็นั่งรอคุณโยมเนาะพบสุขสุข เออไม่ต้องก็มาหรอก
ใครไปถอดเสื้อมันออกมันใส่เสื้ออยู่
อยากจะเข้ามาจัง จักยังวะ จ๋อนั่งสบายสบายคุณโยม นะ ตอนนี้ก็ ไม่ได้นอนแล้วคุณโยม นะนั่งให้หวีอย่างเดียวเลย เออเปียกไปทั้งตัว เออ วันนี้พบสุขไม่ได้ใส่เสื้อไม่รู้ใครถอดออกให้คุณโยม นะไม่รู้ใครถอดเสื้อของ พบสุขออกนะ เสื้อ เดินอ้อมคุณโยมอยากเข้านะอยากเข้าแต่ว่าเราไม่ให้เข้า นะถ้าเข้ามาแล้วจ๋อจะหงุดหงิดคุณโยมเนาะ ก็เดินอ้อมรอข้างนอก จ๋อจะหนาวหรือเปล่านี่เมย
ไม่หนาวหรอกมันนั่งจนนิ่งเลย
อืม อืม
นี่
อยู่เฉยอยู่เฉย
นี่เออมาคุยรู้เรื่องเลยเว้ย
อืม
อย่ายิ้มนะมึงอย่ายิ้ม
ดูดิ คุยกับจ๋อรู้เรื่องอะโยมธรรมดาที่ไหนคนเนี้ยเออคนธรรมดาคุยกับจ๋อไม่รู้เรื่องเนี่ย อืมแสดงว่าไม่ธรรมดาคนโยม นะ
อยู่เฉยกูอาบน้ำให้
เออเออเออเว้ยคือเว้ย
อยู่ซื่อๆนั่งอยู่เฉย
นั่งใจเย็นตึ๊บเลยคราวนี้แหมสบายดีขอบคุณมากค่ะที่นี่หนาวลบสี่องศาอุ้ยนะคุณโยมสุมามันสเปซดูแลสุขภาพด้วยนะนะ อากาศหนาวๆก็นะใส่เสื้อหนาๆคุณโยม นะใส่เสื้อหนาๆนะก็ ดูแลสุขภาพด้วยกันแล้วกันนะสาธุสาธุ นะ เดี๋ยวบนบอกจ๋อครับ <laughs> นี่คันตรงนี้นี่นี่บอกว่าคันตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอืม
ฉันต้อง
ข้างๆน่ะอืม
หาม มันหามไปไหนเนี่ย
เอา ก็จะเป็นอะไรก็จะเข้าแต่ข้างหลังเว้ย อืม
มันสวมเอา
เออส่งเอา
อืม จ๋อไม่กัดหรอกเขาก็ยิ้มให้เฉยๆหรอกอืม
จอนในกากัดนิ่ม
เนอะ จ๋อไม่กล้ากัดนิ่มหรอก น่าเด็ดนะสักอย่าง นะ ก็เอาความน่ารักของจ๋อมาฝากคุณโยม นะยามเย็นๆนะเดี๋ยวจะไปทำวัดละ นะ โยมดูคนคนหวีคุณโยมนั่งเกือบเป็นกิโลอ่ะอืมโอ้โห นั่งเกือบเป็นกิโลเลยนะ อืม <laughs> นะ หมุนรอบหมุนรอบวนเลยโยมอ๋อชินแล้วเนาะสาธุเนาะเพราะว่า หนาว หนาวเยอะกว่าที่จะไม่หนาวเนาะโยมสเปซเนาะ อ่าโยมสประมาณสเปซ มีประสบการณ์ครับอาจารย์สาธุ อ่า นะจ๋อก็นั่งสบายๆคนโยมนะพร้อมกับหมอนิ่ม อึ๊บอ่า นั่งสบายๆโยม นะไข่ย้อยหนาวไหม
ไม่หนาว
จ๋อหนาวไหมลูก
เย็นสบายมันพอ
อืม ดูคนคนหวีโยมนั่ง ห่างโอ้โห เขามีแต่นั่งชิดคุณโยม นะ นั่งสบายสบาย เดี๋ยวดูไอ้ที่บ้านบ้านจอเอาตุ๊กตาขึ้นเลยเด้อ ว่าจะหาผ้าห่ม
มันนะคุณเอาลงมา
นะ
มันก็มานอนมันนอนอาบแดดตรงนี้
อืม ว่าจะเอาผ้าห่มนะหยัดหยัดออกไปมันเยอะๆเวลานอนมันจะอุ่นๆ อากาศเย็นคุณโยมนะช่วงเย็นๆเนี่ยอากาศเย็นดี นะช่วงเช้าๆก็จะหนาวหน่อยนะคุณโยมนะ
รับสมาธิหรือมั้งมันแรงนั้นหรือมั้งนะ มันมันจะกลับไปนอนในนู่น มีแต่ตรงมานอนกับเบาะอันเก่านะ
อืม
แต่ที่มันมันพักลงมา มันก็มานอนข้างล่าง
อ๋อมันเอาลงมาข้างล่างเอง
ใช่มันมันอยู่ข้างในแล้วมันก็พักลงมาแล้วมานอนข้างล่าง
เหรอ
ข้างล่าง
<laughs> เออ จ๋อครับ วันนี้กัดน้องเนนยังคะเจ้าจ๋อวันนี้น่าจะยังคุณโยม และเนนยังไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย นะแสดงว่าหลับยังไม่ตื่นคุณโยมนะ ลูกเนนน่าจะหลับยังไม่ตื่น บางค่ำบางคืนไม่หลับนะ
ไปตาเดชมาเกาให้อาบน้ำให้เว้ย เลือเปียกทั้งตัวเลยเว้ย ล้างไข่เลยเด้อ นี่
นะเช็ดท้องเช็ดหน้าเช็ดตาไปด้วยเนี่ยต้องหวีแต่หลังเว้ย
ล้างไข่ด้วย
นอน
อ่าดี เดี๋ยวคุยเรื่องเว้ย
เออนอนอ้าวกินน้ำเว้ยเออเอา
น้ำแล้ว น้ำ
น้ำกินโอ้ยกินน้ำอย่างนี้เลยเว้ย อ่ะ
ปกติมันกินน้ำขวดเลย
เออฮือกินน้ำอย่างนี้เลยเว้ยไปไหนวะ
เอาแล้วเว้ยเช็ดปากก่อนไหม
ไปไหนวะ เอ๊บอ่ามานั่งขนาดเจ้าวาดไอ้ยา
ไปไหนไม่ได้
อ่าไหนวะอ่ะ ไปไหนลูก อุ้ยน่าเปียกน้ำหมดแล้วเนี่ย อืม
พอแล้วเดี๋ยวมันไม่สบาย
อืม มีไม่รู้แต่ เอาซื้อโครงไก่เอา อ่ะจ๋อ จ๋อเอ้ย เอาให้นิ่มเลย จ๋อ เอาให้นิ่มมา
ซื้อที่ตัวแล้ว
ค่าค่าค่าหวีให้เอาให้นิ่มเลย จ๋อ
อ่ามืดละ
อ่าไม่เอาเว้ยเอา อึ๊บอืม นะก็ให้ตังค์นิ่มเอาไว้ซื้ออ่าโครงไก่ให้หมาคนโยมโอ้นานาเดชกู
อะไรล่ะ
เดี๋ยวต้องตัดผมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามา ตัดผมซะ
โกนเลย
มันยาว แต่ไปคนนู้นคนนี้ตัดลงไปแล้วไปโกนข้างนอกไปโอ้ยอาจารย์ตัดให้ดีๆก็ไม่ชอบชอบไปคนนู้นคนนี้ตัด
ชอบใครไอไอไอเอ็กตัดให้
เสร็จแล้วก็ไปโกน เออโอ้ไรเงาะไม่เคยตัดเนาะ
อีกแล้วครับท่าน
เออ
อีกแล้วครับ
อืม
ตัดเตือนไอ้พวกเอ็กโกนให้เลย
ตัดแบ่งเว้ย
อาจารย์เอาเสื้อใส่ให้น้องหน่อยอาตมาภาพไม่กล้าเอาใส่คนเดียว
มันไม่ใส่มันมันถอดออกผมใส่หลายทีแล้ว
อันเนี้ย ไม่ไม่ค่อยใส่หรอกแต่เราใส่เพียงแค่ว่าเราเราเป็นห่วงเราใส่เพื่อให้ให้จอให้นะให้ให้หนาวแต่ว่า
มันไม่ได้ใส่มัน
ด้วยความที่เขาเป็นสัตว์คนโยมเขาไม่ค่อยไม่อยากใส่หรอกนะไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวเป็นลิง นะเขาก็ไม่ค่อยอยากใส่คนโยมนะ
เอาขนมันร่วงมาแล้วนั่นน่ะ
อืม เออ นั่งทำอะไรลูก นั่งสบายสบาย อืม อ่า กำลังตัดสินใจอยู่จะไปไหนดี อ๋อไป แต่มันกินแล้วเนาะ
แล้ว
กินอันนี้แล้วเนี่ย นะอาหารให้กินเรียบร้อยนะคุณโยมนะ เขาเปิดก๊อกอ่าเปิดก๊อกเองเป็นนะโยมนะ
ไม่แต่มันเปิดเปิดมันได้ค่อยปิดนะ
เดี๋ยว เนี่ยเปิดแบบเจ้านิ่มเปิดนะโยมเนี่ยจอเปิดเป็นเนี่ย ที่ทำอะไรต่อเอา <laughs> หาแมลงกินคุณโยมชอบ กินพวกแมลงต่างๆ
บายบาย
ก็ เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านกันแล้วกัน นะเย็นแล้วก็เดี๋ยวจะได้เตรียมตัวทำวัดเย็น นะก็จะได้หยุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะโยมนะ
นู่นจะหายไหม จะหายไหม
เจ็บเจ็บเจ็บทำท่าคันแล้วก็เดินผ่านไป นู่นเป็นแหละ ก็จะไปนั่งฝั่งโน้น นะจอของเรา อ่าก็ขอหยุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคุณโยมนะนะ ขอขอเจริญพร